รอตามนะแป๊บนึงนะ
ด้านหลังกรุณาชิดซ้ายนะคะชิดซ้ายค่ะด้านหลังกรุณาชิดซ้ายสื่อมวลชนอยู่ตรงกลางได้เลยค่ะด้านหลังกรุณาชิดซ้ายถ้าไม่ใช่สื่อมวลชนกรุณาชิดซ้ายค่ะสื่อมวลชนลงมาตรงกลาง
เริ่ม เริ่มแล้ว เริ่มแล้วนะ
โอเค สวัสดีคุณผู้ชม TheStandard ค่ะ อยู่กับฝนพัชรดามณี content creator ของ TheStandard นะคะ วันนี้ฝนอยู่ที่หอศิลป์วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ฝนอยู่ในงาน Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม นะคะคุณผู้ชมตอนนี้ ผู้คนนะคะเนืองแน่นอยู่บริเวณหน้าหอศิลป์นะคะ มาเฉลิมฉลองให้กับ งาน Pride ในครั้งในปีนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ขบวนเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศด้านหลังฝนตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นขบวนแรกนะคะคุณผู้ชมเป็นขบวนเปิดจากวงโยธวาทิตนะคะที่ ตอนนี้เป็น ขบวนเปิดนะคะคุณผู้ชมก็คือเป็นวงทโย วงโยธวาทิตนะคะ ที่จะนำการแสดงโดยคุณเก่งทัชยะค่ะ
มีอะไรปะ มีอะไรปะ ผมแค่บอกว่าเออแท็กให้ผมหน่อยนึงมีอะไรเปล่าอ่ะ
ค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือ ขบวนแรกนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยขบวนที่สองก็จะเป็นขบวน community นะคะชุมชนซึ่งการ จัดขบวนพาเหรดในครั้งนี้นะคะก็จะแบ่งออกทั้งหมดหกขบวนค่ะคุณผู้ชมจากแนวคิดสุขภาวะของผู้มีความหลากหลายนะคะ ซึ่งมองว่าการที่มีสุขภาวะที่ดีนั้นสำคัญต่อคุณภาพชีวิตนะคะเริ่มตั้งแต่ บริเวณหน้าหอศิลป์ตรงด้านหน้าตอนที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้เลยนะคะจนถึงแยกราชประสงค์ค่ะคุณผู้ชม ขบวนใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ค่อนข้างคึกคักมากๆนะคะคุณผู้ชม
จังหวะในการนำขบวน
วันนี้นะคะคุณเก่งทัชยะนะคะก็จะ มาร่วมแสดงในขบวนแรกของร่วมกับน้องๆวงโยธวาทิตในวันนี้นะคะก็มาพร้อมกับน้องๆวงโยธวาทิตกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบชีวิตค่ะคุณผู้ชมที่จะมาร่วมบรรเลงเพลงแล้วก็แปลอักษรเป็นระยะระยะนะคะตอนนี้ อีกสักพักหนึ่งใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ
ในครั้งนี้นะคะว่าในฐานะนักกิจกรรมนะคะ
สำหรับขบวนในปีนี้นะคะคุณผู้ชมก็นอกจากที่จะมีขบวนทั้งหมดหกขบวนในวันนี้แล้วก็ยังจะมีการ ร่วมกันเดินขบวนร่วมกับ ธง ของธงสีรุ้งนะคะประกอบด้วยหกสีเจ็ดสีนะคะก็ มีความยาวกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม เพื่อเป็นการ ซึ่ง ความยาวของธงสีรุ้งอันนี้นะคะก็มีตัวเลขที่มีความหมายเพื่อเป็นการเรียกร้องความต้องการให้เกิดการแก้ไขมาตรา หนึ่งสี่สี่แปดเพื่อ อของสมรสเท่าเทียมนะคะแล้วก็จะโบกสะบัด ไปตั้งแต่เริ่มขบวนเลยนะคะ นี่นะคะ
จะเริ่มต้น
คุณเก่งนะคะก็มาเดินทางมาแล้วนะคะคุณผู้ชมก็จะอยู่ต้นขบวนเลยนะคะคุณเก่งจะอยู่ในขบวนแรกนะคะ ตอนนี้คือคุณเก่งทัชยะเดินเข้ามาด้านหน้าแล้วนะคะเพื่อจะทำการแสดงนะคะ วันนี้คุณผู้ชมคะนอกจากที่จะมีประชาชนคนไทยนะคะมาร่วมกัน มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็มี ชาวต่างชาติจำนวนมากนะคะทั้งคน ชาวยุโรปชาวจีนนะคะจำนวนมากนะคะ คุณเก่งทัชยะนะคะก็จะเริ่มแล้วนะคะคุณผู้ชมเริ่มเลย สำหรับขบวนนะคะ ขบวนแรก
ขออนุญาตนะครับขอรถขบวนไปหน่อยครับ ระวังรถนะครับพี่ๆนะคะระวังรถนะครับ เป็นค่ะ
ตอนนี้เป็นขบวนแรกนะคะคุณผู้ชมบริเวณด้านหน้าก่อนที่จะมีการเคลื่อนขบวนจากหอศิลป์กรุงเทพนะคะไปยังบริเวณ ห้าแยกราชประสงค์ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้จะเริ่มแล้วนะคะ ในหลังจากที่เราทราบไปแล้วนะคะว่าขบวนที่หนึ่งคือขบวนของน้องๆวงโยธวาทิตนะคะที่จะนำแสดงโดยคุณเก่งทัชยะนะคะก็ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีการ ร่วมกันโบกธงนะคะความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดแปด เมตรค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเดี๋ยวฝนจะให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศธงนะคะ ความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ สี่จุดแปด เมตรค่ะตอนนี้กำลังโบกสะบัดอยู่บริเวณด้านหน้าหอศิลป์กรุงเทพนะคะ ซึ่งธงนี้นะคะคุณผู้ชม ด้วยจำนวน ความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดแปด เมตรนี้นะคะเป็นเลขที่มีความหมายนะคะของ การจัดงานในวันนี้มากๆมีความหมายว่าเป็นการเรียกร้องเพื่อให้เกิดการแก้ไข กฎหมายมาตราหนึ่งสี่สี่แปดนะคะ เป็นกฎหมายเกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะก็กำลังโบกสะบัดอยู่บริเวณ ด้านหน้า หอศิลป์เลยนะคะ ท่ามกลางประชาชนนะคะที่ มาร่วมเฉลิมฉลองให้กับในเดือนแห่งความภาคภูมิใจในเดือน PrideMonth นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนส่งเสียงค่ะคุณผู้ชม พูดได้คำเดียวค่ะตอนนี้ขนลุกมากๆนะคะ สำหรับสี ทั้งเจ็ดสีนะคะก็ ประกอบไปด้วยนะคะสีแดงนะคะที่หมายถึงที่สื่อถึงชีวิตค่ะคุณผู้ชมสีส้มหมายถึงการเยียวยานะคะสีเหลืองหมายถึงดวงอาทิตย์ค่ะแล้วก็สีเขียวนะคะสื่อถึงธรรมชาติสีฟ้าสื่อถึงศิลปะสีม่วงสื่อถึงจิตวิญญาณค่ะ วันนี้นะคะก็ เนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะคะ เริ่มแล้วนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะคุณเก่งทัชยานะคะก็เริ่มบรรเลงแล้วนะคะทำการแสดงในชุดแรกนะคะซึ่งเป็นขบวนแรกนะคะบริเวณสี่แยกปทุมวันเลยค่ะคุณผู้ชม เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ ตีกลองชัยนะคะคุณผู้ชม พร้อมสำหรับขบวน ตั้งขบวนนะคะเพื่อเคลื่อนไปยัง ห้าแยกราชประสงค์นะคะก็จะผ่านทั้งศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่นะคะแล้วก็สยามเซ็นเตอร์สยามพารากอนนะคะแล้วก็เคลื่อนไปทางด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็จะไปจบอยู่ที่บริเวณห้าแยกราชขออภัยค่ะห้าแยกราชประสงค์นะคะแล้วก็ จะ หยุดบริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวฝนให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะคะ ของขบวนแรกนะคะ สำหรับบุคคลที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะนักการเมืองเท่าที่ฝนทราบตอนนี้เท่าที่ได้รับรายงานนะคะก็แน่ๆก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็คุณอุ๊งอิ๊งค่ะแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะคะแล้วก็รวมถึงคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะผู้ว่า ราชการกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็รวมไปถึง บุคคลที่เป็นคนดังนะคุณผู้ชมเซเลบริตี้ต่างๆนะคะ มากมายค่ะรวมถึง นางงามนะคะมากมายเช่นเดียวกันนะคะอาทิเช่นคุณเท่าที่ได้รับรายงานก็จะมีคุณเกรซการเก้าด้วยเสียงเก้านะคะคุณมดดำคชาภาคุณเขื่อนพัฒนัยนะคะคุณสายอินทิราแล้วก็คุณปอมแปม นะคะคุณเก่งทัศยะ คุณต๋องธนายุทธนะคะคุณเปิ้ลไอรินคุณต้นธนศักดิ์นะคะแล้วก็แก๊งบรรดามิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะนำโดยอิงฟ้าวราหะค่ะชาลอตออสตินแล้วก็อุ้มทวีพรพิงค์จำรัดนะคะรวมถึงมีคุณหลินด้วยนะคะคุณผู้ชม คุณหลิน มดชนดมชนดนะคะขออภัยถ้าเรียกชื่อผิดนะคะคุณคุณนัท กิจจริตนะคะคุณนุชชี่อนุชาคุณก๊อฟธันวาริน คุณชายอดัมหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคคนนะคะวันนี้ก็จะมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ ส่วนอินฟลูเอนเซอร์นะคะก็มีคุณหมอแลบแพนด้านะคะคุณเบนซ์อาปาเช่คุณกันจอมพลังคุณสีตางคุณหญิงลีคุณ กลุ่ม Power Puff Gay นะคะ คุณเปอร์โชคุณปันปันแดกเรสนะคะ ที่จะมาร่วมสร้างสีสันให้กับงานไพรในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชม นะคะตอนนี้นะคะ ตอนนี้คุณผู้ชมเริ่มแล้วนะคะเริ่มเดินขบวนแล้วนะคะจะเคลื่อนจากหอศิลป์นะคะก็จะ ทยอย เคลื่อนจากหอศิลป์ผ่านศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่ค่ะสยามเซ็นเตอร์นะคะแล้วก็ ต่อด้วยสยามพารากอนค่ะผ่านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วก็จะจบที่สี่แยกราชประสงค์ค่ะ โดยมีรายงานนะคะคุณผู้ชมว่าวันนี้นะคะคุณพิธาจะมาร่วมเดินขบวนคุณพิธาคุณนุ้งอิงนะคะก็จะร่วมเดินขบวนในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะตอนนี้นะคะธง สีรุ้งนะคะ ร่วมกันโบกสะบัดนะคะอยู่บริเวณหน้าหอศิลป์จะเริ่มเคลื่อนแล้วนะคะตอนนี้คุณเก่งทัศยาก็ขึ้นรถ นำขบวนนะคะทำการแสดงเพื่อ จะเคลื่อนขบวน มุ่งหน้าไปยังสี่แยกราชประสงค์ค่ะ ตอนนี้ผมจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศบริเวณขบวนแรกไปก่อนนะคะ เพราะว่ายังมีอีก ห้าขบวนค่ะ ตอนนี้พูดได้คำเดียวว่าผู้คนที่มายืนอยู่บริเวณหน้าหอศิลป์ตอนนี้นะคะขนลุกค่ะคุณผู้ชมขนลุกขนพองนะคะเพราะว่า เราสัมผัสได้ถึง การเรียกร้องถึงความเท่าเทียมกันนะคะ วันนี้ทุกคนก็จัดเต็มค่ะทั้งการแต่งตัวนะคะ ที่แสดงออกถึงการเรียกร้องความเท่าเทียมกันนะคะในเดือนแห่งความภาคภูมิใจในเดือน PrideMonth นะคะ ตอนนี้นะคะเริ่มแล้วนะคะ ถึงแม้วันนี้อากาศจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะคะแต่ก็ ประชาชนก็เนืองแน่นนะคะ เนืองแน่นที่จะมา ร่วมกันเฉลิมฉลองให้กับความ ภาคภูมิใจในครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมตอนนี้เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้น้องๆวงโยธวาทิตก็จะ เริ่มเคลื่อนขบวนนะคะ เริ่มทำการแสดงนะคะน้องๆวงโยธวาทิตก็จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบชีวิตค่ะคุณผู้ชม ร่วมกันแสดงอย่างพร้อมเพรียงนะคะ ถัดจาก คุณผู้ชมเดี๋ยวฝนจะพาคุณผู้ชมไปดู พาไปดูบรรยากาศในขบวนที่สองนะคะตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะคึกคักมากๆนะคะหลังจากน้องๆขบวน วงโยธวาทิตนะคะก็จะถัดมาก็จะเป็นธงนะคะ น้องๆ ที่ร่วมกัน ถือธงนะคะของงาน Bangkok Pride สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นะคะ เราก็จะเห็นนะคะ ประชาชนจำนวนมากนะคะที่ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยค่ะคุณผู้ชม มาร่วมกันสำหรับงาน Bangkok Pride ในปีนี้นะคะ อากาศ สามสิบห้า องศาไม่สามารถทำอะไร บุคคลที่มาร่วมงานในวันนี้ได้นะคะ Enjoy นะคะทุกคน Enjoy ชุ่มฉ่ำมากๆนะคะ ค่ะก็ วันนี้นะคะทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ก็จัดเต็มนะคะคุณผู้ชมการแต่งกาย ขบวน Drag Race นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ขบวน Drag Race ค่ะคุณผู้ชม เนี่ยนะคะ โบสีส้มนะคะ โดดเด่นนะคะโดดเด่นมากๆคุณหมอเจี๊ยบนะคะ วันนี้ก็มาร่วมเดินขบวนด้วยนะคะหมอเจี๊ยบสวัสดีค่ะจาก TheStandard ค่ะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ วันนี้คุณหมอคุณหมอมาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะวันนี้บรรยากาศ
โอ้ยรู้สึกครึกครื้นมากเลยค่ะ รู้สึกว่ามีความสุขมากที่เห็นทุกคนแบบว่าได้ออกมาแสดงความเป็นตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่างเงี้ยแหละแสดงให้เห็นว่าเอ่อกลุ่มของ แอล จี บี ที คิว เอ พลัส เนี่ยก็มีหลากหลายมาก แล้วก็ทุกคนเนี่ยมีความเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นก็ควรจะมีสิทธิพื้นฐานให้กับพวกเรานะคะ อย่างเช่นเรื่องสมรสเท่าเทียมหรือว่าเรื่องสิทธิ์หรือว่าเสียงต่างๆอะค่ะ
คุณหมอเองก็สนับสนุนเรื่องของสมรสเท่าเทียมใช่ไหมคะถ้าอยากเรียกร้องไปถึงรัฐบาลตอนนี้อยากเรียก ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็เนี่ยค่ะอย่างอย่างที่เห็นนะคะว่าพวกเรานะคะก็เหมือนทุกๆคนเนาะเราก็ทุกวันนี้ไม่ได้มีแค่เพศชายเพศหญิงแล้ว
สำหรับสิทธิ
แล้วก็มีความหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องสมรสเท่าเทียมอะค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบ
ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็คือคุณหมอเจี๊ยบลลนานะคะอดีตนางสาวไทยและปัจจุบันก็ เป็นคุณหมอนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ มีความรักนะคะกับ โอเค นี่นะคะนี่คือขบวนของคอนเนตโต้นะคะคุณผู้ชม มาแจกไอศครีมนะคะ โอเคค่ะ ผมจะพาคุณผู้ชมออกจากตรงนี้นะคะ อันนี้คือคอนเนตโต้มาแจกไอศครีมนะคะ
เอาแล้วจะกินไหม
โอเค กัปตันอเมริกาค่ะคุณผู้ชม กัปตันอเมริกานะคะวันนี้มาร่วมงาน Pride Bang Bangkok Pride ในปีนี้ด้วยนะคะ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูด้านหลังนะคะ ตอนนี้ มีใครมาร่วมงานกันแล้วบ้าง วันนี้บุคคลที่มีชื่อเสียงมาร่วมงานจำนวนมากนะคะ ตอนนี้นะคะก็ นะคะ ทุกคนแต่งตัวจัดเต็ม อย่างมากนะคะมาร่วมกันเฉลิมฉลองให้กับ เดือนแห่งความภาคภูมิใจในเดือนมิถุนายนนะคะ
แล้วพี่หายไปไปตัดผมนะไปตัดผมบอก